ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ 25 ธันวาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เย็นนี้ดีก่อนครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้ข้อได้เปรียบทัพช้างศึกทีมชาติไทยเมื่อได้สิทธิ์ลงนัดที่ 2 รอบรองในบ้านซึ่งงานนี้ความเคลื่อนไหวก่อนเกมรอบรองชนะเลิศศึกฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ 2024 โดยที่ทีมชาติไทยมีคิวออกจะไปเยือนทีมชาติฟิลิปปินส์ก่อนในช่วงนัดแรกณสนามบริชาร์จเมมโมเรียลสเตเดียมสนามหญ้าเทียมประเทศฟิลิปปินส์ในวันที่ 17 ธันวาคมและหลังจากนั้น 30 ธันวาคมทีมชาติไทยจะกลับมาเล่นในบ้านณสนามราชมังคลากีฬาสถานซึ่งหนึ่งสิ่งที่ถือได้ว่าได้คือข้อได้เปรียบของทีมชาติไทยคือนอกจากการที่ได้เล่นในบ้านนัดที่ 2 แล้วการต่อเวลาพิเศษจะมีขึ้นในช่วงนัดที่ 2 หากว่าทั้งคู่ไม่สามารถจะเอาชนะกันได้ภายในเวลา 90 นาทีซึ่งนั่นเป็นข้อได้เปรียบเมื่อทีมชาติไทยได้สิทธิ์ต่อเวลาพิเศษในบ้านรวมถึงยิงจุดโทษต่อหน้าแฟนบอลหากว่าต่อเวลาพิเศษแล้วไม่สามารถชี้ขาดกันได้การลงสนามต่อหน้าแฟนบอลของตนเองนั้นย่อมส่งผลถึงศักยภาพนักเตะที่ถูกเพิ่มมากยิ่งขึ้นในครั้งนี้อย่างแน่นอนครับนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าได้เปรียบอยู่พอสมควรนะฮะแต่ว่าฟุตบอลลูกกลมๆเอาแน่เอานอนไม่ได้หรอกครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงฟิลิปปินส์ร้องหนักเลยนะวิธีเดียวที่จะเอาชนะทีมชาติไทยได้เมื่อทีมชาติไทยความเคลื่อนไหวก่อนเกมรอบรองชนะเลิศศึกฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ 2024 ทีมชาติไทยยุค New Gen ภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศช่วงนัดแรกทีมชาติไทยจะต้องบุกไปเยือนทีมชาติฟิลิปปินส์ณสนามริชาเมมโมเรียลสเตเดียมสนามหญ้าเทียมวันที่ 17 ธันวาคมนี้ล่าสุดนั้นทางด้านของอัลเบิร์ต กราเปยัสยอดกุนซือชาวสเปนทีมชาติฟิลิปปินส์ร้องหนักนะฮะหลังเรียกร้องให้แฟนบอลเข้ามาเต็มความจุในสนามริชาเมมโมเรียลสเตเดียมซึ่งก็บอกได้เลยนะว่าเป็นหนทางที่จะช่วยข่มขวัญและสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้โดยตอนนี้เราอยู่กันในรอบรองชนะเลิศนะฮะในครั้งนี้กันแล้วเหมือนที่เราเคยพูดกันเสมอเราต้องเล่นในบ้านกับไทยผมหวังว่ากองเชียร์ชาวฟิลิปปินส์จะสนับสนุนเราให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้เพราะว่าเราเองนั้นต้องการพวกเขาตอนนี้เรามาถึงจุดนั้นแล้วเราจะพยายามทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะฮะเพื่อจะให้ไปถึงรอบชิงชนะเลิศ ผมคิดว่าและก็มีความสุขกับทางด้านของฝั่งชาวฟิลิปปินส์ทุกคนผมอยากจะได้รับการสนับสนุนจากแฟนๆในสนามอยากจะเห็นสนามที่ เต็มสนามมากกว่านี้นักเตะสมควรจะได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากทางด้านของฝั่งชาวฟิลิปปินส์ผมมักจะพูดเสมอว่าเราเองนั้นต้องก้าวไปข้างหน้าและตอนนี้เราก็มาถึงจุดนี้แล้วนักเตะทำหน้าที่ของพวกเขาได้แล้วและตอนนี้เราเองนั้นต้องทำงานกันต่อไปในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องมาดูกันต่อไปกันด้วยกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะฮะด่วนเลยนะเมื่อทีมชาติเวียดนามเตรียมที่จะโอนสัญชาติ3แข้งเทพทวนบัลลังก์อาเซียนในครั้งนี้ให้จงได้เมื่องานนี้ทางด้านกลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนฟุตบอลอาเซียนทันทีเมื่อเวียดนามสุดมั่นจะชวนซอนโมเดลทวงบัลลังก์อาเซียนได้หลังจากที่ทีมชาติเวียดนามส่งเหงียนชวนซอนหรือว่าลาฟาเอลสันเฟอร์นันเดสกองหน้าโอนสัญชาติบราซิลประเดิมลงสนามไปสะเทือนนัดแรกกับ AFF Cup 2024 ก่อนจะสร้างปรากฏการณ์อย่างยิ่งใหญ่ที่มีส่วนสำคัญกับ 4 ประตู 2 แอสซิสต์กับอีกยิงไป 2 ครั้งพาทีมชาติเวียดนามถล่มยิงยำยับเมียนมาไปถึง 5-0 ในการแข่งขันอาเซียนมิตซูบิชิเอเลคทริกคัพ 2024 นัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มพร้อมกับพาทีมผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในครั้งนี้ได้สำเร็จนะล่าสุดนั้นเวียดนามสร้างความฮือฮาสะเทือนวงการฟุตบอลอาเซียนกันอีกครั้งเตรียมที่จะโอนสัญชาติ3แข้งบราซิลเพิ่มเติมเพื่อที่จะทวงบัลลังก์อาเซียนจากทางด้านของประเทศไทยในอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งโลกที่โดนทีมชาติไทยแซงขึ้นอันดับท็อป 100 ด้วยผลงานมาสดาอิชิอิคุมทัพภายใน 1 ปีเท่านั้นโดย 3 รายชื่อที่นักเตะบราซิลแท้นะฮะที่จะโอนสัญชาติเพิ่มเข้ามาใหม่นั้นเป็นขุมกำลังของชาวเวียดนามประกอบไปด้วยจิโอวานเน่ อาม็อกซ์โนกองกลางบราซิลวัย 30 ปีชาวบราซิลโดยกำเนิดแต่ว่าเล่นอยู่ในเวียดนามมาแล้วมากถึง 6 ปีครบตามเงื่อนไขโอนสัญชาติแถมเจ้าตัวเองนั้นก็ยังยืนยันแล้วว่าอยากจะเล่นให้กับทางด้านของเวียดนามพร้อมใช้ชื่อเวียดนามเรเทียนโจอิโอวานีตามมาด้วยรายที่ 2เฮนดริโอคนนี้เป็นบราซิลขนาดแท้เช่นกันวัย 30 ปีเล่นอยู่กับทางด้านของทีมเดียวกันกับเหนียนชวนซอนปัจจุบันนั้นก็เล่นอยู่ที่เวียดนามครบ 5 ปีแล้วเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์และก็แสดงความประสงค์ที่จะเล่นให้กับทางด้านของทีมชาติเวียดนามในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยส่วนในรายที่ 3 นี่ก็จะเป็นทางด้านของยาน คือ CEO นะฮะอีกหนึ่งแข้งชาวบราซิลขนาดแท้วัย 31 ปีซึ่งเข้าเงื่อนไขที่จะเล่นให้กับเวียดนามเช่นเดียวกันฐานี้นักเตะบราซิลทั้ง3รายเองนั้น เข้าเงื่อนไขในการโอนสัญชาติหลังค้าแข้งที่เวียดนามกันแล้วเกินถึง 5 ปีทุกคนตามเงื่อนไขด้วยและก็มีสิทธิ์ที่จะโอนสัญชาติเหมือนในแบบฉบับของเหงียนชวนซอนที่เวียดนามที่ทำมาแล้วพร้อมกันได้ทั้งศักยภาพแรงอันแข็งแกร่งนะฮะชนิดที่เมียนมาเองนั้นยากจะต้านทานได้ในครั้งนี้โอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้เรียกว่าชวนซอนโมเดลนะฮะเวียดนามเล่นจะใช้แบบนี้กันแล้วเหรอเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงบทลงโทษจากฟีฟ่าเมื่อทางด้านของเมืองทองยังไม่สามารถที่จะลงทะเบียนรายชื่อแพทริกกุนสตาฟสันในเวลานี้ได้ โดยกลายเป็นข่าวร้อนสะเทือนวงการฟุตบอลไทยทันทีนะฮะเมื่อทางด้านของสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่า AFF เมืองทองเพิ่มเมืองทองเนี่ยอยู่ในลิสต์รายชื่อสโมสรห้ามลงทะเบียนนักเตะเข้าสู่ทีมสาเหตุจากการที่กระทำผิดสัญญาอาทิเช่นข้อพิพาททางการเงินโดยบทลงโทษของทางด้านของทางฝั่งเมืองทองเองนั้นจะมีผลบังคับใช้ทั้งหมด3รอบตลาดจากนี้ซึ่งนั่นหมายความว่าเมืองทองจะลงทะเบียนนักเตะไม่ได้นะฮะจนจะไปจบฤดูกาลหน้าซึ่งหากว่าไม่เคลื่อนเงิน ทันคู่กรณีจะส่งผลให้ในตอนนี้แพทริกกุนสตาฟสันและก็ จตุรพัฒน์สัจธรรมสองแข้งหน้าใหม่ที่เตรียมจะย้ายมาร่วมทีมเมืองทองในช่วงเลกที่2นี้จะยังไงก็ไม่สามารถที่จะลงสนามหรือว่าลงเล่นได้ทันในกฎที่เขามีขึ้นเอาไว้ในครั้งนี้นั่นเองครับเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเพจดังตีข่าวประเทศไทยคือสถานีเป้าหมายต่อไปของเกาหลีใต้โดยกันนี้ทางด้านของทางฝั่งอาเซียนนะฮะขึ้นหน้าหนึ่งประเทศไทยและก็เวียดนามสถานที่ฝึกซ้อมยอดนิยมสำหรับสโมสรในเกาหลีใต้เนื่องจากว่าการเตรียมสำหรับการฤดูกาลเคลีก 2025 กำลังจะเข้มข้นขึ้นนะฮะประเทศไทยและก็เวียดนามจึงกลายเป็นสถานที่ที่ฝึกซ้อมในหน้าหนาวที่ได้รับความนิยมเนื่องจากว่ามีสภาพอากาศที่อบอุ่น คุ้มต้นทุนประเทศไทยเองก็เป็นตัวเลือกอันดับแรกสำหรับ 18 จากทั้งหมด 25 สโมสรจากเคลีก 1 ใน 2 โดยทีม ตรงกลางๆนะฮะจะได้ฝึกซ้อมที่กรุงเทพมหานครและก็เชียงใหม่ชลบุรีเกาะสมุยพัทยาและก็หัวหินซึ่งเคลีกหรือว่า 1 นะครับผมก็จะมีทีม FC อันยังซูวอน FC โพฮังสตีเรอร์ ดันจอนฮาน่าซิติเซนกวางจู FC ชุนบุกฮุนไดและก็แดกู FC ส่วนเคลีก2นะฮะก็จะมีชังนำอาเซียน FC โซอีรัน FC ชังนำดราก้อนบูซานไอปาร์คซูวอนซัมซุงและก็อื่นๆอีกมากมายครับซึ่งเวียดนามนั้นจะเป็นเจ้าภาพต้อนรับ AFFC โซและก็ทีมชอนซังมูเพื่อจะเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ โดยนั่นของทางฝั่งทางกิมชอนซังมูนะฮะจะลงสนามตั้งแต่เช้าตรู่แล้วก็ฝึกซ้อมที่ฟานเถียนตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม ซึ่งอากาศนั้นบอกได้เลยนะว่าอบอุ่นสิ่งอำนวยความสะดวกระดับโลกมากมายความหลงไหลในฟุตบอลเยอะแยะมากมายเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยบอกได้เลยนะว่าไม่เป็นรองใครและยังคงเป็นศูนย์กลางที่เหมาะสมของหลายสโมสรในโลกใบนี้ซะด้วยนะครับก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าเนื้อหอมขนาดไหนไทยแลนด์ของเราและนี่ก็เป็นทันข่าวประค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 25 ธันวาคม 2567 โดยชายผู้บังคับฟุตบอลไทยครับ